Now follow my lead. Come on now, follow my lead.
โอเคนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่เล่น GTA san Online กับทุกคนกันด้วยนะผมเดี๋ยวผมช่อง PNX อีกเช่นเคยนะผมนะก็สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ใน GTA san Online สำหรับเซิร์ฟ Legend of roleplay นะผมนะซึ่งจะเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะผมนะที่น่าเล่นมากนะผมนะสำหรับเซิร์ฟนี้ระบบก็จะเหมือนFivem เลยนะผมนะก็ก่อนจะไปดูคลิปนะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะผมนะ โอเคนะผมนะเมื่อ เราสมัครเข้ามาแล้วนะก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ต้องสอบ whitelist นะผมนะก็สอบ whitelist ทั้งมือถือแล้วก็ PC นั่นเองนะผมนะ สำหรับเซิร์ฟนี้นะก่อนที่เขาจะเข้ามาเล่นนั่นเองนะเมื่อสอบ whitelist ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมนะเมื่อเข้ามานี่ก็จะเป็นจุดเกิดภายในเซิร์ฟเลยนะผมนะแล้วก็ ให้เรามารับของเด็กขวัญเด็กใหม่ตรงนี้นะนี่สำหรับภายในเซิร์ฟนี้ก็จะมีจุดได้รับของเด็กใหม่นะ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วลืมด้วย
นี่ก็จะเป็น จุด รับของรับผู้เล่นใหม่นะผมนะก็คือรับของความเด็กใหม่นั่นเองนะก็ให้เรามารับตรงนี้ด้วยนะมาผมนะก็เมื่อรับมาแล้วผมนะก็ให้เรากดตัว H ได้เลยนะนี่ ไม่นาตัว H เอ้ยเมนูตัว H ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โคตรสวยทุกคนนี่แล้วก็จะเป็นชื่อเราเลเวลแล้วก็คลาสนั่นเองนะ ก็จะมี ทั้งหมด8เมนูนะผมนะตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด8เมนูนั่นเองนะผมนะนี่ ก็ อย่างแรกนะผมนะก็จะเป็น state หรือว่า status ของเรานะผมนะก็จะเป็นข้อมูลตัวละครนะนี่มันก็จะขึ้นให้เราอย่างนี้นะพร้อมทั้งบอกเบอร์มือถือนะ นี่แล้วก็ อย่างต่อไปก็จะเป็น GPS นะทางข้างฝั่งขวานะผมนะจะเป็น GPS นะผมนะนี่ก็จะมีสถานที่ทั่วไปนะผมนะนี่เรามาดูสถานที่ทั่วไปกันก่อนนะ
แป๊บนะครับผมรีเกมแป๊บนึงนะ
นี่สถานที่ต่อไปก็นี่จะบอกเมืองทุกเมืองนะผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะนี่ อย่างเช่นโรงพยาบาลเนี่ยก็จะบอกชื่อเมืองด้านหน้านะว่าจะเป็นเมือง ไหนเมืองไหนนั่นเองนะผมนะนี่ ก็บอกหมดนะผมนะนี่ก็จะเป็นสถานที่ทั้งหมดภายในเซิร์ฟนะผมนะแล้วก็ อย่างต่อไป กดพิมพ์อันนี้กดพิมพ์นะก็ตรงนี้ก็คือกดพิมพ์นะสำหรับใครที่ ยังไม่เคยมาเล่น GTA นะ GTA san Online นะผมนะให้กดตรงที่เป็นรูปแชทตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแชทแบบข้อความเยอะๆทุกคนนะกดเข้าไปนี่ ก็สามารถพิมพ์คุยกับคนอื่นได้เลยนะแล้วก็ อย่างต่อไปนะผมนะก็จะเป็นV อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถนะผมนะผมอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเหมือนกันนะผมนะนี่อันนี้ผมก็มีรถแล้วนะผมนะก็รถนี้ก็คือได้มาจากกาชาปองนะก็คือในคำว่า inventory ที่ผมจะเปิดให้ดูนั่นเองนะก็จะเป็นกระเป๋านั่นเองนะ inventory นี่ก็คือแปลว่ากระเป๋านะ นี่ เมื่อเปิดมาก็จะมี ที่เราได้นะผมนะก็จะมีพิซซ่าแล้วก็กาชาปองของเริ่มต้นนะอีก5อันนะผมนะก็กาชาปองสุ่มรถนะผมนะเป็นรถเด็กใหม่นะแล้วเริ่มต้นนะผมนะอีกหนึ่งนะผมอันนี้ผมเปิดครบทุกอย่างแล้วผมนะ ผมได้นี้มาแล้วคนนี้เราได้นี้มา1อันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะมันเขียนว่าถังน้ำมันทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็ ผมได้นี้มาด้วยทุกคนนี่ พอขุดแร่นะผมนะนี่ เชี่ยโคตรเอาพวกขุดแร่ นี่ก็เอาพลั่วนี้ก็คือเป็น พลั่วไว้ขุดแร่นั่นเองนะก็คือแบบไปสามารถขุดแร่ได้นะสำหรับพวกนี้นะก็อยู่ในกาชาปองด้วยนะผมนะ อันนี้ผมเก็บได้ปะ ก็ใช้เทปก็มีเก็บไปละนี่ ก็เมนูต่อไปนะแล้วก็จะเป็น donate นะนี่ผมกดไปแล้วก็ไม่รู้ไม่ขึ้นอะไรนะก็ ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะนี่ ของ donate ภายในเซิร์ฟนี้ก็จะไม่มีเยอะนะผมนะก็จะเป็น พวกกาชาของสมรสอาวุธเซิร์ฟนี้ไม่มีนะ donate อ่ะทุกคนนะก็ craft เอาอย่างเดียวนะ Family นี่ก็คือเป็นนี่ก็จะเมนูแก๊งนะผมนะอันนี้ผมยังไม่มีแก๊งนะ นี่เอาไปกดปิดไปได้ปะ เอา กดปิดไปได้เฉยมากดที่โอเคหายละ ก็อย่างต่อไปก็จะเป็น quest นะนี่ก็จะเป็น quest เด็กใหม่นะก็เรากดดูได้เลยนี่ ก็ให้เราไปสอบใบขับขี่นั่นเองนะอย่าผมพาไปสอบใบขับขี่แล้วกันนะ แล้วก็ อย่างสุดท้ายก็จะเป็น reward นี่ก็คือแบบเป็นของขวัญนะผมก็ไม่รู้มันแปลว่าของขวัญนะแต่ผมไม่รู้ว่า อะไรนะก็คือรางวัลอะไรสักอย่างนะผมนะผมก็ไม่รู้นะอันนี้ แล้วก็ตรงนี้นะผมนะก็ มีของรับของออนไลน์ด้วยนะเมื่อครบ1ชั่วโมงก็น่าจะรับตรงนี้นั่นแหละผมก็ไม่มั่นใจนะว่าครบ1ชั่วโมงหรือเปล่านะ ก็มารับกันได้นะนี่ตรงนี้ก็จะเป็น รับของออนไลน์น่าจะครบชั่วโมงก็มารับได้นะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีบริเวณให้เรา ตู้น้ำฟรีก็คือแบบเพิ่มน้ำนะผมนะน้ำในตัวนั่นเองนะนี่กดรับได้เลยนะเวลาแบบน้ำใครน้อยๆนะ ก็ให้เรามารับตรงนี้ได้เลยนะก็คือเราไม่ต้องไปเผื่อเวลาแบบ ยังไงก็คือแบบเผื่อยามจำเป็นนะแบบเราแบบน้ำหมดอะไรเงี้ยเรามากดตรงนี้นะมันก็จะเพิ่มน้ำให้เรานะซึ่งหลอดน้ำอาหารก็จะอยู่ตรง ซ้ายล่างนะผมนะซ้ายล่างสุดของมุมนะผมเอานี่ให้ดูนะ นี่ก็จะเป็น หน้าจุดเกิดนะก็จะประมาณนี้แล้วก็มีร้านค้าด้วยนะก็คือ 7-Eleven นั่นเองนะนี่ป้ายโคตรใหญ่โตนะผมเซิร์ชนี้นี่ 7-Eleven นั่นก็สามารถเข้าไปได้แล้วกันนะ ผมไปเข้าแล้วกันเนาะเซเว่นนี่ พอผมเข้าไปแล้วหลุดนะทุกคนนะ ก็แล้วแต่ว่าโทรศัพท์ของคนว่าจะหลุดหรือเปล่านะของผมหลุดนะทุกคนไม่รู้แต่ละคนไม่รู้หลุดหรือเปล่านะ
มันได้
ห้าคันว่ะน้องห้าคันว่ะ
ผมอาจจะพูดรัวหน่อยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
การรุ่นเดียวพี่ คนแม่งโดนชี้ขายเลย
ขอโทษด้วยนะผมนะ
เออเหี้ย
แล้วก็เดินมาตรงนี้นะผมนะที่ผมอยู่เมื่อกี้ก็คือ
ไม่มีหน้ากากเขากินไอ้เหี้ยได้
การแลกเรียกรถนั่นเองนะก็
อย่าเอารถเลยพอแล้วเยอะรถเยอะเกินไอ้เหี้ยตั้งห้าหกคันว่าปะเนี่ย
วิธีการ เรียกนะผมนะก็กด N นะผมนะนี่
ไอ้ยเหลือกี่ลูกนะครับ
เหลือสามลูกตอนนี้เหลือสามลูกละ
ผมสุ่มได้คันนี้นะผมสำหรับการลานะอาจจะเสียงดังหน่อยนะเกิดก็ขอโทษนะผมนะเซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่เยอะนะ
เฮ้ย พวกคุณเติมเหรอ
ฮัลโหลครับ
ผมเปิดคนดูให้ดูนะ
ผมขอกาชาสักลูก
นี่
ไม่มาเติม
ได้ไหมครับ
เซิร์ฟเปิดมาก็ได้
มันเติมลูกละเท่าไหร่
ไม่เติมครับไ
ขอกาชา
68กันเลยนะคนเล่นน่ะ
ไปไปรับลูกเลยปะ
หน้าเซิร์ฟก็จะดังหน่อยทุกคนก็ต้องขอโทษนะโอเคก็ให้เรา
ให้ไม่ได้อะพี่
เอาที่ว่าเริ่มต้นใช่ไหม
กด N นะแล้วก็เรียกมาได้เลยนะผมนะนี่
ใช่
ไม่แล้วปุ๊บก็นี่ก็ขึ้นอย่างดีนะผมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เองใจดำแบบนี้
นี่ก็กดตกลงไปนะ แล้วก็กดสตาร์ทไปได้เลยนะ
ให้ไม่ได้จริง
นี่
โอเคน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ๆเอาน้องหมดแล้ว
ให้เองใจดำนะ
ผมเสียไป 3,000 นะไม่รู้ค่าอะไรเมื่อกี้ก็อ่านไม่ทันนะ
ให้ได้จริงๆมีแต่รถเอาวะล่ะ
นี่แล้วก็
โอเคเข้าใจน้อง
ได้มาห้าคันอ่ะ
เออเอา
เราขับรถออกไปหน้าจุดเกิดได้เลยนะนี่ผมออกแบบนึงนะเสียงมันดังมากทุกคนนะจุดเกิดก็คนจะเข้ามาเรื่อยๆนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะผมนะเซิร์ฟแบบน่าเล่นนะผมนะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็อย่าลืมไปสอบเลยกันด้วยทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผม อาจจะขับรถไป ไปสอบใบขับขี่นะผมนะนี่เมื่อกี้เป็นภารกิจใน quest ได้หนึ่งนั่นกับผมจะไปสอบใบขับขี่แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ผมที่สอบใบขับขี่ทุกคนนะโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มายังจุดสอบใบขับขี่นะผมนะวันนี้ผมขับรถมาถึงแล้วนี่ก็ผมจะจอดตรงนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ให้เราล็อกรถด้วยนะผมนะ วิธีล็อกรถนะก็ให้เราทับล็อกรถไปเลยนะทับไม่ใช่ล็อกรถนะทับ LOCK นะนี่ทำการล็อกรถแล้วก็ลงรถไปได้เลยนะ เมื่อกี้ผมพูดผิดต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ <laughs> แล้วก็ให้เราเดินมาตรงนี้นะนี่ทางเข้านะผมนะนี่กดต่อยไปหนึ่งทีนะ ก็รอมันโหลดนะ5 วินะผมนะแล้วก็ให้เรา เดินมาตรงนี้นะนี่ หน้าทางนี้ไม่ใช่ทุกคนผิดไม่ใช่ มัวละนี่ให้เราเดินมาตรงนี้นะนี่ที่เป็นรูปคล้ายๆเหมือนบัตรอะไรสักอย่างนะนี่ ก็เรากด N นะทำการเริ่มสอบนะผมนะนี่ เฮ้ยก็ไม่พอหรอวะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปหากันสักครู่นะแป๊บนึงทุกคน โอเคทุกคนไหนๆผมมาหาเงินละก็สำหรับ งานนี้นะก็จะเป็นงานส่งพิซซ่านะผมนะไหนๆผมก็พา มาหาตังค์แล้วก็พามาดูอาชีพภายในเซิร์ฟแล้วกันเนาะนี่ก็จะเป็นอาชีพภายใน เซิร์ฟนะผมนะเป็นงานส่งพิซซ่านะก็ให้เราทับ GPS กันได้เลยนะนี่ ในจุดรับ quest นะผมนะนี่ให้เรามากดตรงนี้นะ นี่กดตรงนี้หรือเปล่าใช่แหละ ตัวเอ็นไปนะผมนะเอา แล้วเราสมัครงานตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวทุกคนไปนึงอันนี้น่าจะเป็นจุดรับพิซซ่านะเดี๋ยวผมหาจุดสมัครงานไปนึง จุดสมัครงานอยู่ไหนนะ อันนี้จุดซื้อนะ นี่เราสมัครงานตรงนี้นะนี่กด N ไปนะนี่ ผมก็เพิ่งหาเจอนะนี่ก็ให้เราเข้าร้านไปนะผมนะแล้วก็ให้เรามารับพิซซ่าตรงนี้นั่นเองนะ ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ครั้งแรกนะผมนะ สำหรับเซิร์ฟ Legend of RolePlay นะก็อาจจะไปด้วยมากนิดนึงนะก็ต้องขอโทษด้วยนะผมนะให้เราถือพิซซ่าอย่างนี้นะ แล้วก็รถมันจะปาอย่างนี้นะแล้วก็ให้เราใส่นะผมนะ พิซซ่านะโดยการกด N นะ
นายจะเอารถเหรอเราให้
โอเค
เราให้
ขอบคุณมากครับ โอเคนะผมแล้วก็เราสตาร์ทไปเลยนะนี่
ไอ้นายเพิ่งมาทำใช่ไหม เออเดี๋ยวจะบอกนะถ้าถึงวงแดงแล้วอ่ะนายอย่าขับรถเข้าจุดวงแดงนะนายลงรถก่อนไม่งั้นวงแดงจะหายแล้วถือพิซซ่าเนี่ยเดินเข้าวงแดงถึงจะได้
โอเคครับขอบคุณมากครับโอเคก็ตามนั้นนะผมนะตามที่เขาบอกนะนี่ก็จะ เป็นคนเล่นภายในเซิร์ฟนะนี่ค่อนข้างที่จะใจดีมากนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะก็ใครที่หาเพื่อน เซิร์ฟเล่นภายในเซิร์ฟก็แนะนำให้มาเล่นเซิร์ฟนี้นะผมนะให้เรามาเล่นเซิร์ฟนี้กันดูนะผมนะ นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอขับรถไปส่งพิซซ่าสักครู่นะผมนะโอเค ทุกคนเกิดปัญหาอะไรแล้วทุกคน น้ำมันส่งรถพิซซ่าผมหมดแล้วผมเกมก็หลุดด้วยเอ้าแล้วผมจะส่งพิซซ่าไงวะ โหแล้วฝนตกด้วยโอ้โหสุดยอด <laughs> ทำไมโชคร้ายอย่างนี้วะทุกคน โอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็จะเป็น สำหรับ ใครที่เข้ามาเล่นใหม่ผมก็รีวิวประมาณนั้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะทำแยกเป็น EP ให้นะสำหรับเซิร์ฟ Legend of RolePlay ก็คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้ว แล้วผมจะไป ยังไงวะเนี่ย โอเคปิดคลิปตรงนี้กันเนาะก็สำหรับใครที่อยากมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ ให้มาสอบ whitelist กับแอดมินกันด้วยนะทั้งมือถือและ PC นะที่ผมบอกต้นคลิปนะ แล้วผมจะกลับยังไงวะเนี่ยโอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมนะสำหรับเซิร์ฟ Legend of RolePlay ก็ เข้ามาเล่นกันได้นะผมนะโหแล้วผมกลับยังไงวะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมหาทางกลับแป๊บนึงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปละ หาทางกลับแป๊บนึง